เสียงที่ดัง
เลิกกองแล้วจ้า กี่โมงแล้วจ้าตอนนี้
พรุ่งนี้
กี่โมงแล้วสมัย
นายคนนี้ต้องไปถ่ายแบบ
กี่โมงแล้วอะ
เราสงสารเขา
ในขณะนี้เป็นเวลานะครับ เอ่อตีสามนะครับสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นนะครับ
ได้ครับ
ก็ต้องบอกว่านะครับ ครบจะครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วการทำงานใน MV เพลงนี้นะครับ
สู้ตายครับ
นะครับพรุ่งนี้
ไหนลองเล่าภารกิจพรุ่งนี้ของแต่ละคนหน่อย
พรุ่งนี้เนี่ยสมายนะครับ มีสอบใช่ไหมครับ
สอบครับ
สอบกี่โมงครับ
<laughs> สอบตั้งแต่คาบแรกครับ
คาบแรกนะครับ เรียกได้ว่าน้องกลับไปไม่นอนแล้วนะครับ
ไม่นอนแล้วครับ
ใช่ครับ ผมก็มีถ่ายแบบตอนเช้านะครับ
ถ่ายแบบครับ
ก็กลับไปก็คงล้างหน้าแล้วก็ขึ้นรถตู้เลยนะฮะประมาณนั้น
สู้ๆนะพี่
นะครับ สู้ๆเหมือนกันครับ แล้วเห็นไหมครับเราทุ่มทุนขนาดไหนกับ MV เพลงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนสนุกกับ MV เพลงนี้ I Love You Smile ครับผม วันนี้ไปนอนแล้วบ๊ายบาย
บาย
ไป
เปลี่ยนเสื้อผ้า เฮ้ยไปนอนกันดีกว่า ไม่ไปนอน เสื้อผ้าไม่ต้องเปลี่ยน
ผมหมดพอดีอะการ์ด